บนะเว้ย ติเกิบก่อนเว้ย
ว้า
ให้เบิ้งเกิบก่อน
โอ้ บ่บ่ไม่ใช่อย่างเกือบ
เกิบก่อน
มันบัวที่มันที่
นี่เบิ้งนี่นี่โอ้ยเท่เกิบเพ่งเท่อันนี้มันบ่เท่ตอนนี้แหละ แปลงซ้ายแปลงขวาใส่เกิบไหม เจ้าเฮานา
ที่เลยที่สุดแล้วนี่
เท่บ่อนเด้โอ้ยเจ้าเบิ้งเด้ เอ้าเฮ็ดหยังอันนั้น
เอา
เอ็กค่าเอ็กชาอันนี้ ทหารไปเอ็กค่าอย่างนั้น
สมัยแต่น้อย
อ้าวสมัยอย่างน้อยอันนี้แม่
ไลฟ์สดบ่จัก
เออไอดีโอไอ้ไอ้เกิบ
ถ่ายวิดีโอ
ไอ้เกิบ
บ่บ่บ่
โอ้ยใส่เกิบนะจึงรอนะ
บ่บ่บ่ โอ้ตัวกันถ่ายวิดีโอนี่ นี่นี่นี่จะบอกพี่ก่อน
โอ้ย อ่ะ ลอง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 อันเฮ็ดคืนนายทหารเบิ่งเสื้อเขาในเบิ่ง
เสื้อข้างใน
เออทหารน่ะเสื้อเขาในเอ้ยเอาเจ้าบ่เห็นสิบ่ บ่ทหารด้วยผ้าพับเสื้อ
มันเข้าได้
ได้เจ้าลองเอาเข้าเบิ่ง
เนี่ยนี่ก็ได้โอเค
นายทหารเขาเอาเสื้อเขาในตัวเองเราพับเอา
เสื้อข้างในใส่เอว
เออลองนะเขาเท่เลย
บ่บ่
สิโบยังไงนายทหารน่ะ ว่ายังเป็นนาย
เอาลงโรลีได้ได้วิดีโอ
เอ้ย เอางี้
บ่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 เศร้าละ แกละฮอน
เอาเลย พอละ
พอละพอละ
โทยฉันนะโทยโทยฉัน
ไม่เอาวิดีโอวิดีโอ